ความแค้นอยู่ที่ใด เก็บเอาไว้ใช่จะหายแค้นสะสมไว้ สมสวงแน่นแล้วลอกมาทีละแผ่นแก้แค้นกันทีละคน ไม่เป็นไรขอกันกินมากกว่านี้ แต่บัดนี้ขอคืนทั้งดอกและต้น เช่งบัญชีบุคคลต่อบุคคลล้างผลาญกันปีปนคนต่อคนมาแลกกัน
สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว Army R609 นะครับเจ้าตัวนี้จะเป็นเจ้าตัว STI Executive นะครับมาดูกันนะครับเจ้าตัวนี้จะออกเป็นตัวสีออกจะเงินแต่ว่าไม่ใช่เงินมันนะจะเป็นเงินด้านๆนะออกไปทางขาวมากกว่านะครับเปิดกล่องมาก็จะมีปืนแมกกาซีนนะครับมีคู่มือรวมของเขานะครับมาดูชิ้นงานกันครับชิ้นงานโครงสร้างเป็นโลหะเกือบทั้งตัวนะครับอะไหล่หาค่อนข้างง่ายนะครับแมกกาซีนใช้กับ high capa ทั่วไปได้นะครับ ใช้กับพวก 5.1 นะครับกับ 4.3 ได้นะครับมาดูกันนะครับโครงสร้างค่อนข้างสวยลายออกมาค่อนข้างดีนะครับศูนย์หน้าเป็น fiber optic ศูนย์หลังสามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้วันนี้พูดเร็วหน่อยนะเพราะเมื่อกี้พูดช้าไปแล้วมันตัดนะครับตัวเจ้าตัวนกเป็นเจ้าตัวนกที่ค่อนข้างหนาทนทานนะครับสามารถเข้า safe ได้ทั้งซ้ายและขวาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนเข้า safe ต้องง้างนกก่อนนะครับถึงจะเข้า safe ได้นะครับแล้วถ้าไม่จำเป็นนะครับขวางขวาอย่าพยายามไปดันมันนะครับบางทีมันไม่ค่อยขึ้นนะเพราะว่ามันจะทำให้ไอตัวสองข้างเนี่ยมัน balance ไม่เท่ากันให้พยายามดันนกด้วยข้างซ้ายนี้นะครับนะประมาณนั้นนะครับนะมาดูกันเจ้าตัวนี้แมกกาซีนมันจุ27 นัดนะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ใส่แค่20 นัดพอนะครับแล้วก็เลิกเล่นอย่าใส่ลูกค้างไว้อย่างนี้นะครับนะอัดแก๊สที่แมกกาซีนตรงตูดเป็นตูด STI มาแล้วนะครับนะเป็นลาย STI มาเลยโอเคไหมนะแล้วก็สามารถอัดเราก็เวลาอัดอย่าไปดึงปิดนี่ดูผมอัดนะ พอมันเน็ต1 2นับ1 2 3ค่อยๆอัด นับ1 2 3ค่อยๆยกขึ้นอย่างนี้ อย่าปิดอย่างนี้นะครับการปิดอย่างนี้ทำให้ยางรองตูดมันหลุด เมื่อกี้เสียดายโอ้โหรีวิวทดสอบยิงเสร็จแล้วบังเอิญกล้องมันตัดก่อนนะครับเลยอดดูว่าเมื่อกี้มันขนาดไหนป่ะไปดูกันว่าระยะ10 เมตรมันเป็นไงบ้างในการทดสอบเรานี่เราใช้แก๊สยี่ห้อ เดลต้านะครับลูกโกลเด้นบอลนะครับมาดูกันว่าโอเคหรือเปล่านะครับไปรีบยิงกันเดี๋ยวกล้องตัดอีก ระยะประมาณ8 เมตรนะครับเป้าเป็นหลอดดูดน้ำเราจะเล่นข้อมันนะครับเราผมพับข้อไว้ละ หลอดที่จะเล่นข้อมันนะครับว่าเล็งไม่ใช่เล็งข้อมันว่าโอเคไหม นะโอเค มาเดี๋ยวมาดูกัน ว่าโอเคหรือเปล่าโอเคหรือเปล่า นะเมื่อกี้เสียดายว่าแบบ สาเล็งโดนแล้วเชียวไม่น่าเลยเนาะ ปะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโอเคหรือเปล่าครับ โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าโดนตรงข้อหรือเปล่าบังเอิญเป็นคนยิงปืนไม่แม่นนะครับนะก็เล็งได้ประมาณนี้เมื่อกี้2นัดใช่ไหม นี่นะโอเคป่ะ อยู่ใกล้ๆข้อมันเลยนะจุดยากของการยิงตรงข้อมันเล็งยากกว่าการยิงไอ้ตรงทั้งหลายคือไอ้ตรงๆอ่ะมันยาวคุณจะมี สามารถเลือกยิงขึ้นลงได้ค่อนข้างสูงแต่ว่าไอ้ตรงข้อต่อเห็นไหมถ้ามามองด้วยตาเนี่ยจะเห็นเลยว่า มันจะค่อนข้าง เอียง นะครับ จุดที่ปืน มันต้องมาหาจุดที่มันคอสกับไอ้เจ้าตัวหลอดดูดน้ำอันนี้ให้ได้นะครับก็อย่างที่เห็นโอเคไหมนะครับเป็นคนยิงปืนไม่แม่นครับบอกแล้วเป็นคนยิงปืนไม่แม่นนะเนี่ย เล็งข้อต่อมันมาโดนตรงนี้ ขอโทษนะครับเป็นคนยิงปืนไม่แม่นจริงๆนะเล็งข้อต่อมาโดนตรงนี้ ห่างตั้งหลายมิลเนี่ย โอเคไหมเป็นคนยิงปืนไม่แม่นครับถามว่าเจ้าตัวนี้ดีไหม อย่างที่เมื่อวานมีลูกค้าคนหนึ่งอย่างผู้ใหญ่เองคุยกันเลยว่าเฮ้ย มันตอบสนองค่อนข้างไวมันโอเคนะแต่โดยส่วนตัวผมก็โอเคนะ ถือว่าใช้ได้ครับเป็นการพัฒนาอีกขั้นหนึ่งของเจ้าตัว Army นะครับงานดียิงได้แค่นี้ยิงแค่นี้เอง ยิงได้แค่นี้นะยิงให้ดูแล้วไม่โดนตั้งหลายนัดแน่โอเคไหมนะแล้วไม่ได้ดีๆจะรีวิวอีกวันนี้แค่นี้นะสวัสดีครับ